ษณุโลกนี่แหละชาวบ้านเขาก็เริ่มกันแล้วนะกรอกกรอกไอ้กระสอบทรายอ่ะ
เออเออ
ไปอุดไว้คุณผู้ชมฮะอุดประตูระบายน้ำตรงไหนเนี่ย อุดได้อุดครับ ป้องกันไม่ให้น้ำมันหลากเข้าท่วมนาข้าวฮะนี่นอกจากที่อยู่อาศัยแล้วที่ทำการเกษตรด้วยที่เขาเป็นห่วงกันโดยสถานการณ์แม่น้ำยมสายเก่าบริเวณประตูระบายน้ำบ้านใหม่โพทองที่อำเภอกงไกรลาดจังหวัดสุโขทัยเนี่ย ต้องบอกว่าวิกฤตครับ น้ำก็เอ่อท้นตลิ่งเข้าสู่พื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณเหนือประตูระบายน้ำครับ ส่วนพื้นที่ริมแม่น้ำยมสายเก่าหรือว่าคลองเมมบริเวณประตูระบายน้ำกั้นระหว่างแม่น้ำยมสายเก่าเขต ทุ่งบางระกำโมเดลกับลุ่มทุ่งนานอกเขตบางระกำโมเดลเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ตำบลพรหมพิรามอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก ไอ้ที่แย่กว่าน้ำที่มาคือบานประตูชำรุดนะฮะ โอ้พอชำรุดเสร็จฟันเฟืองขัดกันด้วยไม่สามารถจะเลื่อนบานประตูลงไปปิดทางเดินของน้ำได้ อ้าวชาวบ้านหมู่แปดทำยังไงอ่ะชาวบ้านหมู่แปดตำบลพรหมพิรามต้องช่วยกันกรอกกระสอบทรายเอาไปอุดไว้
อืม
อุดช่องระบายน้ำแทนเพื่อป้องกันน้ำไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ทุ่งนาอันนี้มันอาจจะช่วยได้แค่ชั่วคราวคุณผู้ชม บางส่วนเนี่ยเขา
อืม
เขาก็เห็นด้วยนะกับกรณีที่กรมทางหลวงชนบทจะเข้ามายกระดับถนนในทุ่งบางระกำโมเดลให้มันสูงขึ้นเพราะมันจะทำให้สะดวกต่อการเดินทางในช่วงน้ำหลากครับ และถนนที่ยกสูงเนี่ยมันจะกลายเป็นกำแพงกั้นทางเดินน้ำ แล้วปกติเนี่ยชาวบ้านต้องมาสร้างคันดินบนถนนเลียบแม่น้ำยมสายเก่าเป็นประจำทุกปีเลยฮะคุณผู้ชมนี่ตอนนี้พิษณุโลกเขาเตรียมตัวกันแล้วครับ
น้ำท่วมก็แย่ก็หนักอยู่แล้วนะ
อืม
แต่คนแก่คนเจ็บคนป่วย
ค่ะ
มันก็มีคนตาย
อืม
แล้วตายช่วงน้ำท่วมเนี่ยคุณผู้ชมครับ
โอ้โฮลำบากนะ
ทำยังไงอ่ะก็ต้องจัดอ่ะ
ก็จะต้องเผา อย่างเงี้ยเหรอ?
ก็ต้องทำอ่ะ
โอ้
อืม
โอ้แต่บ้านนี้นะ ตาติ๊บเนี่ยคนแกรักแกนะดูสิคนลุยน้ำไปงานศพแกเยอะขนาดเนี้ย
โอ้โฮ
ที่เขาบอกกันนะนะ
เนี่ยดูสิ
คนจะเจ็บจะป่วยจะตายมันห้ามกันไม่ได้
ใช่
นี่เขาเดินไกลแค่ไหนรู้ไหม
กี่โลเนี่ย
สามกิโลเมตร
เดินเท้า
เดินเท้าลุยน้ำสามกิโลก็ไกลจะแย่อยู่แล้วนี่ลุยน้ำด้วยแต่คนรักแกตาติ๊บนะนี่ครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปไว้คนเพียบเลยครับ ลุยน้ำมาร่วมพิธีนำร่างผู้เสียชีวิตไปทำพิธีทางศาสนาผู้โพสต์ลงข้อความไว้บอกว่าส่งร่างผู้ตายไปชาปนกิจน้ำท่วมก็ต้องลุยน้ำกันไป ต่อมาครับนะฮะรู้รายละเอียดว่าพิธีเผาศพคุณตาคนหนึ่งในอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับทีมข่าวเนี่ยไปพบนางรัตนากรปีหนูอายุสี่สิบเจ็ดปีอยู่บ้านดอยนะครับในตำบลโชคชัยอำเภอดอยหลวงเล่าบอกว่าผู้ตายคือพ่อของเธอนายติ๊บปีหนูโอ้โหท่านอายุเก้าสิบเอ็ดแล้วล่ะนะแต่ชาวบ้านเรียกตาติ๊บตาติ๊บ ตาติ๊บเนี่ยแกเพิ่งเสียชีวิตด้วยโรคชราคุณผู้ชมยี่สิบสองสิงหาคมนะแล้วตอนนั้นน้ำกำลังหนักเลยน้ำท่วมกำลังหนักฝนก็ตกจังเลย แต่จำเป็นอะไรยังไงต้องนำศพพ่อนะไปทำพิธีฌาปนกิจน่ะ รอนานไม่ได้เดี๋ยวน้ำสูงขึ้นเดี๋ยวเข้าสุสานไม่ได้เลยชาวบ้านว่าก็เลยจัดงานวันรุ่งขึ้นเลยครับยี่สิบสามสิงหาคมไปยืมรถรถอีแตนนะรถอีแตนมาบรรทุกศพคุณพ่อแล้วก็ชาวบ้านญาติญาติก็เดินเข้าไปในสุสานระยะทางครับประมาณสามกิโลเมตรได้แบบนี้ครับ
รอไปได้น้ำมานักขนาดเลยเจ้า
ครับ แล้วก็ตอนไปล่ะเราทำ
เอาใจรถอีแตนเจ้าใจรถปิดอารถธรรมดาไปได้เจ้าเจ้าเยอะเจ้าพอนี่เยอะมากเลย
ตรงตรงไป อันนี้อันนี้
อ๋อ
ขนาดน้ำท่วมแล้วเนาะ
เจ้าน้ำท่วมไปเยอะรวมแรงรวมใจ พี่น้องชาวบ้านชาวกะเหรี่ยง
อ๋ออันนี้ก็เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง
พี่น้องเจ้า เจ้าปกยอเจ้า
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ วัดกันได้เลย
วันเดียว
อืม
ว่าตอนเป็นเนี่ยคนรัก
ตามนั้นเจ้าว่าน้ำมาเรื่อยๆเจ้า
จริง
เนี่ยคือคือคนเนี่ยจะรักไม่รักยังไงนะเขาบอกว่าตัวชี้วัดหนึ่งคืองานศพ
เห็นตอนจากไปนี่แหละ
อ่านี่แหละงานศพเนี่ยจะคนมาระดับนี้แล้วโอ้โหเนี่ยครับสร้างความปลื้มปิตินะครับให้กับลูกหลานเป็นอย่างมากนะครับตาติ๊บกับคนรักนะที่เบิร์ตบอกนะครับแม้ว่าจะเดินทางมายากลำบากแค่ไหนในวาระสุดท้ายต้องมาส่งกันครับ
ครับ แต่นี่เราเราเป็นห่วงนะคุณผู้ชมนะคือเข้าใจว่าเป็นคนรู้จักกันทั้งนั้น
อ่า อ่าใช่
คุ้นเคยกับตาเต็บทั้งนั้นแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่อื่นแล้วยังมีน้ำท่วมหรือมีน้ำหลากเนี่ยต้องระวังเรื่องการเดินฝ่าน้ำหน่อยนะ
อ่า อ่า แต่ยังไงพี่ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมก่อน
ครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมกับแอดมินใน YouTube นะฮะ YouTube Live เนี่ยชมผมมา
อืม
บอกว่าผมเนี่ยเป็นเป็นนักร้องที่อ่านข่าวได้นิดหน่อยยังไงน่าจะหมายถึง
เขาชมใช่ไหม
อันนั้นนัดปิยชาติค่ะนั่นนั่นนัดปิย
ผมแหละ
เออที่ร้องเพลงครูสลาล่ะ
ชาติ ใช่คือพี่เบิร์ดคนก็ถามมาร้องเพราะ
เพราะ
เพราะอะไรถึงร้องเออ
อืม
ไม่ได้ให้กำลังใจกันเลย
เนี่ย
ครับ
เช้าๆ
อ่ะ